อยู่ อุ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เขียวอีเลยเหี้ย โดน จะหลุดอยู่แล้ว ใช่ใช่นั่นแหละ ฮะ เฮ้ยพี่มันจะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว ดูไซส์นะ มีสามอ่ะ ตัวเนี้ย มีอีก มีอีก มีอีกพี่
ไซส์สาม
ไปตีตามที่เดิมก่อน เอ้ย แต่ถ่ายรูปไปก่อน
อุ้ยไซส์สาม
เฮ้ย เปลี่ยนมุมไหมทางนี้
นี่นี่นี่
มาด้วย
Oh my
สวย ซ้ำใหม่เก้าก่อน
God.
อุ้ย นี่ครับ คันเบ้อเร่อเลย อยู่ครับ อยู่ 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 อุ้ย นะ ผมบอกแล้วมีตัวกัดแน่นอน ไซส์โลครับ นะ นี่ฮะ
โอ้ยสอง
กำลังไปพี่แป๊บนึง
โอ้ยสอง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยชะโดป่ะวะ
ไม่ใช่ เอาสายมาสายมา
เฮ้ยยายชะโดชะโด
มาดิ
บอลอย่าจับงั้นฮะ ชะโดพี่ฟุก
วู้ฮู้
ชะโด
กระโด
ไม่ชอบโอ้โห
ไปนู่นก่อนพี่
เฮ้ย
เนี่ยนะ ของจริงจัด
แล้วผมวัดเลยไม่ได้ส่งดูดิ
ป๊อกไอ้ป๊อก
ถ้าส่งนะขาด ดูเที่ยวมันเดียวบอล กูว่าแล้วกูพยายามตีช่องนั้นอยู่ช่องนั้นมันน่าโดนสัตว์มันนอนชาย
พวกอดใจไม่ไหวแล้ว
คุณสิ
มึงเอาในใจ
เชี่ยชะโดตัวแรกในชีวิตในใจกูก็กลัว ไม่กลัวแล้วตอนเนี้ย นี่ว่ะบอลถ่ายรูปไปหน่อยดิ
จัดดี
อุ้ย
เร็วมึงรีบถ่ายแล้วพี่
โลครึ่ง โล7-8 โลเนี่ย
ได้คนละตัวแล้วไปกลับบ้าน
ครับ
โอ้จะชะโดดิ
ไปซื้อเหล้าเลยยังชะโด
เอา
ชะโดมต้องไอ้นี่
อย่าจับตรงไอ้นี่จับตรงขาดดิ
ต้องจิ้ม
เมื่อกี้มึงเอานี่คีบอ่ะไอ้นี่มันขาด
ไม่รู้พี่ฟุกทำให้ดู
มันบีบ
ของพี่มันลงคอ
ที่คีบตัวเลยอะ
ยาง
ของพี่มันลงคอ